แจ้งสัมพันธ์ต้นอาร์ตเฟิร์นนางเอกช่องดังเป็นแฟนกันหรือไม่หลังโพสต์หวานหลังจากอดีตหวานใจนางเอกดังโพสต์สร้างความฮือฮาวันวาเลนไทน์จนมีคนสงสัยเปิดตัวรักใหม่หรือเปล่าโดยต้นอาร์ตอดีตแฟนของแต้วณฐพรโพสต์ภาพคู่เฟิร์นนบจิรา นางเอกช่องวันหลายโมเมนต์รัวๆพร้อมแคปชั่นหวานๆช่วงวาเลนไทน์ว่าร้อนแบบนี้จะรับหวานเย็นหรือหวานใจดีครับขนาดพีชพัชระรวมทั้งผู้บริหารค่ายเพลง Love is Entertainment ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวนอกจากนั้นยังมีคนเชียร์ว่าทั้งคู่น่ารักและหลายคนสงสัยว่าโพสต์เปิดตัวช่วงวาเลนไทน์กันหรือไม่นั้นล่าสุดผู้สื่อข่าวข่าวสดออนไลน์สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของต้นอาร์ตถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้รับแจ้งว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลยไม่ได้จีบกันหรือเป็นแฟนกันแค่เป็นดีเจที่ทำคลื่นเดียวกันเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ